เฮ้ย อันนี้ไม่ดี กิน <laughs> แปลว่าถามอะไรดี สวัสดีจ้า สวัสดีพี่สาครับ สวัสดีพี่สาครับผม
สวยอยู่นะ ไม่มากไม่น่าสวยมากเลยอ่ะ
นี่แหละ ได้ใช้เสียงเอฟเฟกต์นี้แล้ว กลัวเสียงเอฟเฟกต์มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผม
อืม ถ้าอีกอันหนึ่งควรจะไปลงอันไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ป้องกันแฟลต
สวัสดีพี่สาครับ เหมือนกันนะหลงผมชอบกินทุเรียนใช่ไหมทุเรียนอร่อยถูกไหมดีนะน้องสตรีมไม่งั้นต้องนอนข้างดาบพิฆาตอสูรกลางหิมะ <laughs> ดาบพิฆาตอสูรอัพวันละตอน <laughs> มาอันสุดท้ายอันสุดท้าย
นะโม
เอ้ยไป เป็นไงนาคอมไม่ช่วยอะไรกูเลยแม่งเอ้ย
ป้องแฟลต
ไม่แต่ก็โอเคนะ
มันลงเฉลี่ยนะ มันลงอัตรา
อัตรา9ความแรงคิด14สวยกว่าเมื่อกี้สวยกว่าที่กินไปเมื่อกี้เอาจริงๆคือสวยกว่าที่กินไปเมื่อกี้ เอาแล้วนะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
ก็ไม่แย่นะ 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 ก็โอเคนะ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ บวก20ขออันสุดท้าย ได้อยู่นะใช่ได้อยู่ครับ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ พลังชีวิตทิ้งกินไป น้ำแข็งกินกินหน้ามืดตามัวแล้วตอนนี้ขอคูณ2ให้พี่ได้ไหมลูก คูณ2แม่งไม่คูณให้กูเลย ขออีกที ให้แก้ตัว คูณ2ตัวหนังสือเบิ่มๆแม่งไม่ขึ้นให้กูเลย เดี๋ยวหายน้ำเก็บหาหินเก็บ อ่ะ อันสุดท้ายแล้วนะ สับ